สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้เชิญพบกับรถลำเลียงความช่วยเหลือบรรเทาสาธารณภัยนะครับ หรือรถ UN นั่นเองนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งกิ๊งๆให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ขอบคุณรถจากท่านอะไรก็จำไม่ได้แล้วนานแล้วนะฮะท่านพงชัยมั้งท่านพงชัยศิริมณีกุลนะครับ ขอบคุณนะครับโอเค อย่าลืมนะครับร่วมกันทำบุญกับ UN นะครับ UNICEF Donation UNICEF for Every Child UNICEF เพื่อเด็กๆทุกคนนะครับ UNICEF จะเข้าไปตามประเทศต่างๆ ที่ขาดอาหารนำอาหารไปให้ ขาดยารักษาโรคหรือมีโรคระบาด UNICEF นำยาไปให้ ขาดเครื่องนุ่งห่มมีเสื้อผ้าไปให้ ขาดเครื่องนุ่งห่มไม่แน่ใจอาจจะมีบ้าง แล้วถ้าขาดการศึกษาคุณครูจะเข้าไปสอนนะมีคุณครูให้ ขาดที่พักพิงยูนิเซฟสร้างที่พักชั่วคราวให้นะครับ ขาดน้ำสะอาดยูนิเซฟมีน้ำให้นะฮะเด็กๆได้หลายอย่างนะครับ UNICEF for every child UNICEF เพื่อเด็กๆทุกคนนะครับ เราสามารถร่วมเป็นผู้สนับสนุนยูนิเซฟได้นะครับ ร่วมบริจาคยูนิเซฟได้ โดยผ่านทาง e-mobile e-banking นะครับ ผ่านบัญชีองค์กรยูนิเซฟนะครับ องค์กรยูนิเซฟ ชื่อบัญชีองค์กรยูนิเซฟนะครับ องค์การยูนิเซฟ ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัด ธนาคารกสิกรไทย และธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ตามเลขบัญชีที่ระบุนี้นะครับ เลขบัญชีมาหน่อยสิ นิดนึง เออ เลขบัญชีนิดนึง เออ อีก เออ เออ นั่นแหละ นั่นเลขบัญชีนั่นแหละ นะฮะ เลขบัญชีมาเสร็จปุ๊บ โอนเสร็จปั๊บ เซฟหน้าจอ capture หน้าจอไว้นะครับ add ไลน์ตรงนี้ QR code ยูนิเซฟแห่งประเทศไทยสนทนาก็ได้นะครับ หรือจะสแกน QR code อันนั้นระบบใหม่ นี่ระบบไอ้นี่ระบบใหม่ ใช่ นี่ระบบเก่า คือสแกน QR code ไปสนทนาในไลน์นะครับ ชื่อไลน์คือ Line UNICEF UNICEF Donation นะครับ ชื่อ Line Official Line คือ UNICEF Donation Line เป็นทางการของ UNICEF นะครับ ของส่วนบริจาค UNICEF คือ UNICEF Donation นะครับ ร่วมบริจาคกับ UNICEF ด้วยกันนะครับ จากนั้นก็บอกว่าขอใบอนุโมทนาบัตรครับ ใบอนุโมทนาในการบริจาคนะครับ แล้วก็ส่งที่เรา capture หน้าจอหรือที่เซฟหน้าจอไว้รายการโอนเงินนะที่หน้าจอที่เราโอนเงินไปร่วมบริจาคให้ยูนิเซฟครับส่งให้เจ้าหน้าที่ยูนิเซฟจากนั้นท่านก็จะส่งใบอนุโมทนาบัตรมาให้เรา หรือถ้าเกิดต้องการใบเสร็จการบริจาคนะครับ เพื่อไปลดหย่อนภาษีก็สามารถขอท่านเจ้าหน้าที่ได้นะครับ เราช่วยยูนิเซฟยูนิเซฟช่วยเราและช่วยประเทศอื่นด้วยนะครับ คุยกับยูนิเซฟมานานเราไม่ได้คุยกับรถ UN เลย นี่คือรถลำเลียงครับ รถลำเลียงพลแล้วก็ลำเลียงยุทโธปกรณ์และลำเลียงอาหารนะครับ รถส่งกำลังนั่นแหละนะครับ เป็นขนาดเล็ก รถลำเลียงนะรถลำเลียงจะเป็นรถผ้าใบรถผ้าใบข้างบนจะเป็นรูแล้วก็แบบเป็นปืนก็ได้นะฮะถ้าไม่มีปืนก็เป็นปิดเป็นรถเด็กเล่นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ เป็นโมเดลรถจิ๋วจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ไม่ได้ for sale นะฮะ อันนี้ for free นะฮะ แจกมากับอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ เป็นของที่เขาแจกมาอีกทีนะฮะ อันนี้ ก็ขอบพระคุณท่านเจ้าของโมเดลนะที่ให้เรามา test ให้เรามาลองดูนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาชมนะครับ นี่คือรถ UN นะฮะ รถโมเดล รถโมเดล รถลำเลียงความช่วยเหลือนะครับ ใช่ นี่คือรถลำเลียงความช่วยเหลือถูกต้องครับผม อย่าลืมนะครับทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจและที่สำคัญคืออย่าลืมกดบริจาคให้ยูนิเซฟด้วยนะครับ UNICEF for Every Child UNICEF ช่วยเหลือเด็กๆทุกคนทั่วโลกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ